สวัสดีครับท่านผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับผมสุทธิ สุวรรณปานผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานะครับวันนี้จะมาขอสื่อสารสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการเข้าร่วมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือที่เราเรียกว่า O-NET นะครับ ในปีนี้นะครับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ประกาศยกเลิกการนำผลการทดสอบไปเป็นส่วนหนึ่งของการจบการศึกษานะครับแล้วก็ยกเลิกการสอบเพื่อเป็นที่เป็นการภาคบังคับนะครับเพื่อเป็นการลดความเครียดของนักเรียนนะครับถึงอย่างไรก็ตามนะครับการสอบนะครับผลการสอบทดสอบในครั้งนี้หรือครั้งต่อๆไปเนี่ยก็ยังมีความสำคัญอยู่เสมอนะครับอย่างเช่นสำหรับนักเรียนนะครับก็สามารถที่จะรู้ความรู้ความสามารถของตัวเองหรือศักยภาพของตัวเองได้ว่ามีความรู้ความสามารถได้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางที่เราได้ร่ำเรียนมาหรือเปล่านะครับสำหรับคุณครูเองก็ตามนะครับคุณครูก็สามารถที่จะนำผลการทดสอบไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการเรียนรู้หรือตัวชี้วัดที่อยู่ในข้อสอบสามารถที่จะตรวจสอบผลการสอบได้นะครับว่าตัวชี้วัดไหนมาตรฐานไหนที่คะแนนนักเรียนต่ำนะครับเราก็สามารถที่จะมานั่งทบทวนกิจกรรมการเรียนรู้ของเราสื่อการสอนของเราหรือการวัดผลของเรานะครับว่าเป็นไปตามหลักสูตรหรือไม่นะครับ ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้คุณครูได้มีโอกาสในการปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนของตัวเองนะครับสำหรับในระดับโรงเรียนนะครับยิ่งสำคัญใหญ่เลยนะครับเพราะว่าโรงเรียนก็จะสามารถทราบถึงว่านักเรียนของเราหรือคุณครูนะครับได้มีการจัดการเรียนการสอนหรือมีคุณภาพเป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางมากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอานำผลการสอบนี้ไปใช้ในการยกระดับคุณภาพของผู้เรียนของเราได้อีกประการหนึ่งนะครับโรงเรียนนะครับมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาซึ่งจะมีอยู่ตัวชี้วัดในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนะครับผลสัมฤทธิ์นี้นะครับเป็นผลที่สามารถที่จะไปอ้างอิงแล้วก็นำไปเขียนเป็น เอส เอ อาร์ ได้นะครับเป็นเครื่องการันตีหรือการประกันคุณภาพผู้เรียนของเราได้ว่าผู้เรียนมีคุณภาพเป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางนะครับถึงแม้ว่าโรงเรียนจะนำเอาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับสถานศึกษาซึ่งอาจจะเป็นผลการเรียนที่เป็นเกรดเป็นระดับมาอ้างอิงนะครับก็ย่อมทำได้แต่ถ้าโรงเรียน จะนำผลการทดสอบตรงนั้นมาอ้างอิงต้องเชื่อมั่นได้ว่าเครื่องมือในการวัดและประเมินผลในระดับสถานศึกษานั้นมีคุณภาพมีมาตรฐานเพียงพอที่จะสามารถที่จะไปอ้างอิงในผลคุณภาพตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนำผลการทดสอบ O-NET นะครับไปเป็นตัวอ้างอิงคุณภาพ การประมาณการประกันคุณภาพการศึกษาของเรา มันก็จะช่วยส่งผลต่อเอ่อความเชื่อมั่นความเชื่อถือให้กับผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมได้รับรู้ถึงคุณภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนของเรานะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็หวังใจว่าท่านผู้บริหารแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับ เชื่อว่าความสำคัญของ O-NET ยังมีอยู่นะครับในการที่จะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนต่อไป ยุ่งยิ่งในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดก็ตาม เราก็จะได้ทราบว่าวิธีการสอนของเราในรูปแบบออนไลน์ on hand on demand ที่เรากำลังกำลังจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางนี้ ยังส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนได้มากน้อยเพียงใด ตัวการสอบของ O-NET ในปีนี้ก็จะเป็นเครื่องยืนยันในการเรียนรู้แล้วก็ผลการสอบของเราได้นะครับ ก็หวังใจว่าพวกเรานะครับชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งคงจะให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมสอบในการทดสอบการทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ